นะคุณประสงค์ก็ถือดาบแล้วลุยนะครับนะนะครับมันคิดว่าตำรวจโง่ไงแล้วเป็นยังไงล่ะครับนะคมสันนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับจะเอามาแลกกับจำเลยเลยนะครับ ไม่ผิดจะออกหมายจับทำไมนะครับคิดคิดคิดนะครับนะเออคุณคมสันนะครับนั่นแหละนะครับเห็นไหมเออเหมือนพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะครับเห็นไหมเหมือนพิสูจน์หลักฐานเนี่ยยศระดับแต่ละคนน่ะนายพลขึ้นดังนั้นเพราะเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ นะครับเออเขาจะมาใส่ร้ายป้ายสีจำเลยทำไม นะครับเราไม่มีใครสั่งควบคุมเขาได้ด้วยพิสูจน์หลักฐานเห็นไหมล่ะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ควบคุมเขาไม่ได้นะครับเขาใหญ่กว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกนะครับแล้วเขาจะมานะครับใส่ร้ายป้ายสีจำเลยทำไมล่ะครับเห็นไหมอันต้องรอกันเงี้ยเองเนี่ยกันเนี่ยคุณต้องใช้เวลาหน่อยก็ต้องคดีเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนนะถึงวันนั้นจะได้รู้กันนะครับคดีมันเสร็จไปในรูปแบบแล้วนะครับนะเพราะที่ลุงมงคลพูดทุกวันนี่เพราะนะครับทุกวันที่เอาที่เห็นนี่นะจำเลยมีแต่ขอรับบริจาคนะครับสมทบทุนสร้างนั่นสร้างนี่ไม่เคยดิ้นนะหาให้ตัวเองรอดเลยนะครับเพราะมันรู้อยู่แล้วว่ามันไม่รอด นะครับป้ายิมรู้ไหมล่ะนะครับป้ายิมคิดว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ฉลาดที่สุดนะครับแต่เป็นคำถามที่โง่ที่สุดนะครับเห็นไหมทุกวันนี้เห็นไหมล่ะมันดิ้นนะเห็นไหมนะครับมันต้องดิ้นหานะครับว่าเส้นผมมันตกอยู่ในรถมันได้ยังไง นะครับเออมันต้องดิ้นนะครับเออถ้ามันไม่ได้กระทำจริงๆนะเห็นไหมล่ะเออแล้วคนไปเห็นมันอยู่ตรงนู้นได้ยังไงมันต้องดิ้นต้องตามหาให้ได้นะครับทุกวันนี้เห็นไหมเออมันไปหาพยานเท็จมานะครับเออมันไปหาไล่ซื้อเสียงแถวในหมู่บ้านน่ะเพื่อที่จะทำให้มันเป็นพยานมันน่ะมันเป็นไปไม่ได้ นะครับเป็นพยานยังไงก็ช่างเถอะนะครับคุณจะได้พยานคุณจะใช้เงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับคนในกรุงเทพเขาเก่งกว่านี้อีกนะครับเออนะครับคนในกรุงเทพเจ้าใหญ่นายโตที่เขาติดคุกกันทุกวันเนี่ยนะเก่งกว่าไอ้จำเลยนะครับหลายล้านเท่าตัว นะครับแต่เขาก็ยังหลบไม่ได้ยังติดคุกอยู่เลยเห็นไหมล่ะนะครับเขาสามารถซื้อตัวคนได้ด้วยเห็นไหมล่ะเออนะครับเออนะครับเจ้าสัวนะครับเจ้าสัวเปรมชัยอ่ะเห็นไหมมีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านน่ะนะครับรู้จักถึงระดับผู้สูงสุดของประเทศไทยอ่ะ นะครับเออนะครับรู้จักถึงระดับเจ้าสูงสุดของประเทศไทยนะไม่มีใครใหญ่เกินแล้วนะครับเห็นไหมระดับสูงสุดของประเทศไทยเขายังไม่รอดเลยนะครับแล้วจำเลยมันจะรอดได้ยังไงล่ะครับเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเออมันคิดว่าจะไปจ้างชาวบ้านอย่างนั้นมาเป็นพยานมันไม่เป็นประโยชน์นะครับพยานในหน้าที่นี้นะคือพยานหลักฐานนะครับเส้นผมของน้องชมพู่นะครับที่ถูกตัดบนเขาแต่มาตกอยู่ในรถจำเลยได้ยังไงนั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ชาวบ้าน นะครับมันไม่ใช่คำพูดของชาวบ้านนะครับเออนะครับพวกนั้นมันไม่มีความรู้กันไง นะครับเออหลักฐานที่สำคัญที่สุดคือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับแสงซินโครตรอนส่งไปตรวจถึงญี่ปุ่นถึงสิงคโปร์นะครับเพื่อมาเป็นหลักฐานอ้างอิงอ่ะนะครับที่ให้กับโจรคนเนี้ยคนร้ายคนเนี้ยนะครับที่ลักพาตัวน้องชมพู่ไปปล่อยบนเขาอ่ะนะครับเออเขาจึงออกหมายจับนายชัยพลวิภาไง นะครับเออมันจะรอดเป็นมากกว่านี้มันมันไม่รอดแล้วนะครับเออ นะครับด็อกเตอร์นะครับศาสตร์รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ออสอ่ะนะครับเขายังบอกว่านะครับไปหาคำตอบมาให้ได้ว่ามันมาตกอยู่ในรถคุณได้ยังไงนะครับเออใครเอามาใส่นะครับคุณก็ต้องไปตามมานะครับใครเอามาวางไว้ตรงนั้นนะครับเออเห็นไหมเพราะพิสูจน์หลักฐานเขาอยู่กรุงเทพนะครับเขาไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านคุณแล้วนะก็มันจะไปติดมือเขาได้ยังไงล่ะครับเห็นไหมถ้าไปบอกว่าเขาใส่ร้ายป้ายสีคุณโดนอีกหนึ่งกระทงเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะนะครับเหมือนเราไปเถียงเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นไหมน่ะเออไม่ให้ความร่วมมือโดนอีกหนึ่งกระทงนะนะครับจะบอกให้ นะครับเรื่องเสาไฟฟ้ามันไม่สำคัญนะครับคดีน้องเราไม่ได้ไปสนใจ นะครับนะแล้วก็คดีน้องเนี่ยมันไม่รอดอยู่แล้วไงนะครับอืมจุติมาพรชาแนลสวัสดีครับลุงมงคลสวัสดีนะครับนะโอ้นะครับคุณครูจุติมาพรมาแล้วนะครับสวัสดีนะครับคุณครูจุติมาพรนะครับปูหายไปไหนมานะครับนะ เออนะครับจุติมาสวัสดีค่ะแม่วิไลนะครับอย่ามาบอกคุณครูจุติมาพรสวัสดีค่ะนะครับอืม นะครับคนเมืองแพร่สวัสดีครับลุงมงคลสวัสดีนะครับอย่ามาบอกทำงานจ้านะครับน้องต้านะครับสวัสดีค่ะพะแนงค่ะคุณชูจิเนมาอย่าลืมกดติดตามนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับคุณชูติมาพรชาแนลนะครับคุณครูชูติมาพรชาแนลนะครับแม่พิมพ์ของชาตินะครับยิวหนึ่งสี่หนึ่งสองนะครับวางแปะลิงก์ไว้แล้วนะครับนะแม่วิไลวังมนธรรมวงศาหัวใจสามดวงลุงมงคลแม่วิไลนะครับนั่งขี่รถหลานสนุกมากเลยค่ะนะครับโอ้โหยังแบนแต่เต๋เลยค่ะว้าอ่าอ่าอิ้วนะครับคุณกัลยาหัวใจสองดวงนะครับพระแนงวาริสวัสดีค่ะคนเมืองแป้นะครับนะ